สาวลาวโดนดูถูกว่าทำงานในประเทศไทยไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรี เขาเลยสวนกลับไปว่าเขาเคยแล้วทำงานที่บอกว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีในสปปลาวอ่ะแต่มันไม่มีอยู่ไม่มีกิน
ไทยแล้วเป็นคนบ่มีเกียรติว่าซั่น <laughs> คอมเมนต์ คอมเมนต์หนึ่งเว้า แต่ว่ายกอันเฮ็ดคอมเมนต์ตอบเราบ่ได้เนาะ เพราะว่าเราตั้งค่าเป็นส่วนตัว <laughs> เป็นตาอยากหัวเนาะแต่ละคน เป็นหยังเกียรติแล้วมันกินได้ปะ แล้วจะฮู้ได้จั่งใดว่าเขามาเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยแล้วบางเทื่อมันอาจจะดีกว่าเฮ็ดอยู่บ้านเราก็ได้ เฮาเฮาเมื่อยเฮ็ดแล้วอยู่ประเทศเรามันบ่ได้ดีเราก็ต้องเปลี่ยนบ่อน เกี่ยวหยังเกียรติบ่มีเกียรติ เวียกมีเกียรติก็เคยเฮ็ดมาแล้ว คำว่าเวียกมีเกียรติแต่ละคนต้องเป็นแนวใดฮะ บ่ฮู้เด้อ บ่ได้ถือเกียรติถือยศหยังคุมื้อนี้คะแนนแต่กินอิ่มนอนอุ่นมีเงิน ให้ใช้ให้จ่าย บ่ถึงขั้นกับร่ำกับรวยดอก อืม เกียรติอันไผสิมีแล้วก็มีซะ บ่ได้ซีเรียส เราบ่ต้องไปเว้าให้ไผบ่ต้องไปดูถูกไผแต่ละคนเด้ออีหลี <coughs> คือเวียกมีเกียรติอยู่บ้านเราอืม เวียกมีเกียรติ พนักงงพนักงานนั้นเราก็เคยเป็นมาแล้ว แต่งชุดสวยๆไปกงไปการเคยเป็นมาแล้วสิบปลายปีเงินเก็บก็ยังบ่มีนี่เวียกมีเกียรตินะ เห็นมักคอมเมนต์แซะจั่งซั้นจั่งซี้อันบางคอมเมนต์ก็ว่า
โอ้โหนะครับสาวลาวก็ออกมาพูดชัดนะครับว่า เขาเนี่ยก็เคยทำงาน เหมือนว่าเป็นอยู่ในออฟฟิศนะครับทำงานแต่งตัวสวยเนี่ยเขาก็เคยทำทำมาแล้วสิบเอ็ดปี ไม่ใช่ว่าเพิ่งทำนะทำมาแล้วสิบเอ็ดปี แต่เขาไม่มีเงินเก็บสักบาทนะครับไม่มีรายได้ที่มั่นคง มีหน้าที่การงานเนี่ยก็เหมือนว่าในสปปลาวนั้นก็จะมีหน้ามีตานะครับเป็นพนักงานนะครับออฟฟิศเนี่ย แต่ ผลที่เราได้รับจริงๆคือ พ่อแม่นะครับนะครอบครัวเนี่ย ไม่กินอิ่มนะครับนอนไม่หลับนะครับ คือเพราะฉะนั้น เขาเลือกที่จะมาอยู่ประเทศไทยรายได้ที่ดีกว่านะครับรายได้ที่มั่นคงกว่าเขายังพูดเสริมอีกว่า แล้วคนที่พูดนะครับคนลาวบางกลุ่มที่พูด รู้ได้ยังไงครับว่า คนที่เขามาอยู่ประเทศไทยแล้วเขาไม่สะดวกสบายเขาไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรี งานทุกตำแหน่งงานมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ซึ่งงานในสปปลาวเนี่ยมันมันไม่มีงานเหมือนประเทศไทยนะครับ อย่างประเทศไทยเองเนี่ยงาน คัดแยกขยะนะครับงานกวาดถนน งานเก็บขยะขาย ทุกงานล้วนแต่เป็นมีเกียรติมีศักดิ์ศรีทั้งหมด คนไทยเขาไม่ได้เคยมองว่างานเหล่านี้ต่ำต้อยนะ งานรอปอภ. เขาก็สงวนไว้ให้คนไทย คนลาวทำไม่ได้นะครับนะ งานรอปอภเนี่ยคนลาวทำไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น งานทุกตำแหน่งเนี่ยครับ มันไม่ใช่ว่าคนลาวมาทำเนี่ยจะทำได้ ขนาดคนไทยเขายังสงวนไว้ให้คนไทยเลยครับ เขาไม่เคยมองนะ คนไทยไม่เคยมองคนไทยด้วยกันเองนะว่าเป็น งานที่ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรี คนลาวก็เหมือนกัน คนไทยก็ไม่เคยมอง แต่มีคนลาวบางกลุ่มที่อาจจะไม่เคยมาประเทศไทย หรือว่าไม่ชอบประเทศไทย ก็หาว่าคนลาวเนี่ยที่มาประเทศไทยเนี่ยหาว่าขายชาติบ้าง หาว่าไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีบ้าง แต่ทั้งหมดทั้งรวมนะครับ การที่จะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมันขึ้นกับแนวคิด ซึ่งแนวคิดบ่าวยอดนะครับ การมาทำงานนะครับ ได้มาอยู่พื้นแผ่นดินไทย คือเกียรติและศักดิ์ศรีของบ่าวยอดที่ได้มีโอกาสมาทำงานต่างประเทศนะครับ ซึ่งไม่ใช่ว่าญี่ปุ่นฮ่องกงเกาหลี ไม่ใช่แค่ที่ต่างประเทศที่ฝรั่งเศสนู่นก็ไม่ใช่ ประเทศไทยก็ถือว่าต่างประเทศนะครับ เพราะไม่ใช่ประเทศลาว เราเดินออกมาจากประเทศลาวก็คือต่างประเทศแล้ว เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราภูมิใจคือเราทำงานแล้วเราได้เงิน ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเขาไปญี่ปุ่นเกาหลี แต่บ่าวยอดก็ภูมิใจมากๆที่ครั้งหนึ่งในชีวิตมาอยู่พื้นแผ่นดินไทย ที่ได้รับโอกาสจากคนไทย ซึ่งคนไทยนะครับ เขาไม่เคยมองว่าคนลาวที่มาอยู่พื้นแผ่นดินไทยเนี่ย เป็นขี้ข้าเขานะ เขาไม่ได้เคยมองว่าเป็นทาสเขานะ ไม่เคยมองครับ แต่มีคนลาวด้วยกันนี่แหละ ที่ชอบมาดูถูกนะครับ ที่ชอบมาด้อยค่านะ เพราะฉะนั้นขนาดคนที่เขาเป็นนายอ่ะนะครับ เขายังไม่ได้ด้อยค่าพวกผมเลยนะครับ พวกคุณเป็นใครครับ ถึงจะมาด้อยค่านะครับนะ มาบอกว่าพวกผมไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรี นะครับ ซึ่งเขาด่าสาวลาวคนนี้ หรือว่าเขาคอมเมนต์บูลลี่แซะสาวลาวคนนี้ มันก็เหมือนแซะบ่าวยอดด้วยนะครับ เพราะบ่าวยอดก็ทำงานในประเทศไทยนะครับ อยู่บนพื้นแผ่นดินไทยนะ ถ้าหากว่ามีคนมาพูดถึงคนลาวที่ทำงานในประเทศไทยนะ พูดภาษาไทยแล้วบอกว่าไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีเนี่ย มันก็หมายความว่าคนลาวทั้งหมดนั่นแหละครับ อยู่ในประเทศไทยนี่แหละ แต่บ่าวยอดพูดตามตรงเลยว่า ถ้าหากว่า สิ่งที่ เราคิดนะ ว่าการที่มาอยู่ประเทศไทยเนี่ย ไม่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนั้นเราก็ควรกลับ แต่บ่าวยอดเชื่อซะเหลือเกินนะครับ ว่าคนที่เขามาอยู่ประเทศไทยเนี่ย เขาไม่เคยคิดหรอกครับว่าเขาเป็นขี้ข้าเขาเป็นทาส แต่เขามาหาเงินนะครับ เป็นแรงงาน ถ้าหากบอกว่าเราไปอยู่ที่ไหนที่เราจะมีความสุขแล้วไม่โดนไม่โดนใช้แรง ไม่มีหรอกครับ ไปทำงานออฟฟิศก็มีหัวหน้านะครับ ไปเป็นทหารเป็นตำรวจก็มีหัวหน้า คนที่เขาสั่งงานคุณนะ คนที่เขายศใหญ่กว่า เพราะทุกตำแหน่งงานนะครับ ก็โดนใช้งานเหมือนกันนะครับ วันนี้คุณออกตระเวนนะ สมมุติว่าเป็นทหาร เป็นตำรวจก็เหมือนกัน วันนี้คุณไปตั้งด่านที่ไหน เป็นตำรวจจราจรอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องโดนใช้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในการที่มาขายแรงนะครับ บอกว่าไม่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนี่ย อย่าเอาตรรกะนะครับ อย่าเอาสมองอันน้อยนิดเนี่ยมาคิดแทนคนอื่น เพราะคนลาวนะครับที่เขามาอยู่ประเทศไทยเนี่ยเขาก็ภูมิใจนะครับ ที่เขาเรียกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาอยู่ผืนแผ่นดินไทย ได้รับโอกาสจากประเทศไทย ไม่เคยนะครับ ไม่เคยมองแบบนั้นว่าไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรี คือถ้าคุณจะมองภาพรวมดีๆนะครับ มองให้เห็นแบบเป็นรูปธรรมเลยนั้น นั่นก็คือสิ่งที่คนลาวเนี่ยจากที่เงินที่จะซื้อพริกนะครับ ยังไม่มีนะครับ เงินที่จะซื้อผงชูรสก็ยังไม่มี แต่ว่าพอที่จะมาทำงานในประเทศไทยแล้วนะครับ มีรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ซึ่งคนหลายๆคนเนี่ยมีโอกาสนะครับ จากประเทศไทย ได้รับสิ่งดีๆจากประเทศไทย ไม่มีความคิดนะครับ เหมือนคนบางกลุ่มที่มองว่างานที่ทำเนี่ยไม่มีเกียรติ ไม่มีศักดิ์ศรี ไม่มีตำแหน่งนะครับ เลิกคิดไปนะครับ เขาคิดทุกวันเนี่ยแค่ว่ามีรายได้ที่มั่นคงและสามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้ แค่นี้นะครับ คนที่เขาอยู่ประเทศไทยเนี่ยเขาก็ภูมิใจมากๆแล้วนะครับ ประทับใจสุดๆแล้ว ไม่จำเป็นต้อง เขาเรียกว่าด้อยค่าพวกผมหรอกครับนะ พวกผมภูมิใจนะครับ และสิ่งที่ประเทศไทยให้เนี่ยมันเกินนะครับ มันเกินที่จะเขาเรียกว่ารับไหวและมันดีเกินนะครับ แต่ถ้าคนที่มองว่าไม่ดี นั่นก็คือคุณอคตินะครับ ผมตัด ผมคิดอะไรคุณแทนคุณไม่ได้นะครับ ผมก็คิดในมุมมองของผม ขอบคุณประเทศไทย